สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินสุกี้นะคะ ชื่อร้าน เท็กซัสสุกี้ ค่ะ อยู่ตรงแถวเยาวราชนะคะ เข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ไปนั่งที่โต๊ะนะคะ พนักงานก็เอาเมนูมาให้ค่ะ แล้วก็สั่งไปประมาณนี้นะคะ ก็มีทั้งสุกี้ แล้วก็มีเป็ดย่าง แล้วก็ติ่มซำเล็กน้อยนะคะ ติ่มซำที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นฮะเก๋าค่ะ ลูกใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นขนมจีบค่ะ อันนี้เป็นขนมจีบกุ้งนะคะ อ้ำเข้าไปคำ แล้วก็มีสุกี้ค่ะ สุกี้ แล้วก็ใส่ลงไปประมาณนี้ก็รอสุกี้เดือดนะคะ แล้วก็กินเป็ดย่างรอก่อนเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เป็ดย่าง สุกี้เดือดแล้วนะคะ แล้วก็นี่เราสั่งเป็นปลาหมึกยัดไส้มานะคะ ปลาหมึกตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะใส่ในหม้อสุกี้ตัวนี้เลยค่ะ ใส่ผักลงไปเพิ่มนะคะ แล้วก็กินค่ะ ร้อนนะคะ กินไปคุยไปค่ะ อร่อยมาก อร่อยทุกคำนะคะ นี่เกี๊ยวกุ้งค่ะ ร้อนค่ะ ร้อน ร้อนมาก กินน้ำตามเข้าไปค่ะ กินต่อค่ะ แล้วก็ตบด้วยของหวานนะคะ อันนี้เป็นถั่วแดงเย็นนะคะ ถ้าไปนี่คืออยากให้สั่งมากเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลย จะคล้ายๆน้ำแข็งใสที่เป็นใส่ถั่วแดงกับเม็ดบัวนะคะ กินโชว์หนึ่งกลุ่มค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ รสชาติดี หอมๆหวานๆ เหมือนเรากินนมเย็นใส่ถั่วแดงใส่เม็ดบัวค่ะ น้ำแข็งก็ค่อนข้างละเอียดดีนะคะ อร่อยมาก อิ่มแล้วค่ะ เกลี้ยงค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ